สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อที่ เก้า ถึง สิบ มีใจความดังนี้ พระเยซูตรัสกับเขาว่าวันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด พระคัมภีร์ในตอนนี้เป็น เป็นเรื่องราวของซาเคียสนะคะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งลงมา ซาเคียสเนี่ย มีชีวิตที่อยากจะรู้จักพระองค์อยากจะมอง เห็น ว่าพระเยซูเป็นใครนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของซาเคียสนะคะ แต่อาชีพของเขา ไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนายด่านเก็บภาษี เป็น คนที่ขี้โกงคนอื่น ขูดรีด ประชาชนนะคะ เขาเก็บ เกินตามที่ หัวหน้าได้กำหนดนะคะ ดังนั้นเขาเป็นคนขี้โกง ก็เลยไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น และผู้อื่นจะมอง คนที่มีอาชีพนี้ว่าเป็นคนบาปด้วยนะคะ เป็นคนไม่ดี แล้วก็ ไม่มีใคร คบ กับคนกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าคน คนอื่นไม่ชอบนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่มีสังคมนะคะ แม้เขาจะเป็นคนที่ เก็บภาษี และเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่มีเงินก็ตามนะคะ และเขามีชีวิตที่ดีมากอย่างหนึ่งก็คือ เขาพยายาม อยากจะดูว่าพระเยซูเป็นใครนะคะ เขาไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ เนื่องด้วยเขาเป็นคนที่เตี้ย แล้วก็มีคนติดตามพระเยซูเนี่ยมีมากมายเลย ดังนั้น เขาจึงวิ่งไปข้างหน้า หาทางที่จะ มองเห็นพระเยซูให้ได้ โดยการปีนขึ้นต้นมะเดื่อนะคะ เพื่อที่จะมองเห็นพระเยซู พระเยซูก็กำลังเดินทางผ่านทางนั้นพอดีนะคะ ก็เลยได้ ทักทายได้พูดคุยกับซาเคียสนะคะ พระเยซูบอกกับซาเคียสว่า ซาเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะวันนี้เราจะต้อง พักอยู่ในบ้านของท่าน แล้วซาเคียสได้ยินอย่างนั้นก็รีบลงมาต้อนรับพระเยซู ด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ เมื่อพระเยซูบอกแบบนี้ พระเยซู บอกว่าจะไปพักบ้านของซาเคียสเนี่ย คนที่อยู่ที่นั่นนะคะ ที่ได้ยินเนี่ยก็พากันบ่นและกล่าว ว่าท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในสายตาของ คนกลุ่มนั้นที่อยู่กับพระเยซูเนี่ยมองซาเคียสว่าเป็นคนบาปเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้โกงนะคะ แล้วซาเคียสนั้น ยืน ยืนขึ้นแล้วก็บอกกับ พระเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยอมคืนให้กับ ข้าพเจ้าจะยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่งและถ้าข้าพเจ้า โกงอะไรใครมาก็ยอมคืนให้เขาสี่เท่านะคะ แสดงว่าเขา เก็บเกินมานะคะเวลาเก็บภาษีจากประชาชนนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เมื่อซาเคียสได้พบพระเจ้าแล้วซาเคียสก็กลับใจใหม่ กลับใจจากสิ่งที่เขาทำ ที่ผ่านมาเขาเป็นคนขี้โกงเป็น ด่านเป็นนายด่านเก็บภาษี ทำให้เขาเป็นคนที่มั่งมี เขาได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องใน สายพระเนตรพระเจ้านะคะดังนั้นเขาก็เลยกลับใจใหม่เขาก็จะยอม คืน แล้วก็ช่วยเหลือคนยากจนด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ซาเคียสได้ รับความรอดเพราะเขาเชื่อในพระเยซูนะคะและพระคัมภีร์ก็ยืนยันว่าวันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้ว เพราะคนคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย อับราฮัมเป็นบิดาของมวลชนเป็นบิดาแห่งความ เป็นบิดาที่เป็นตัวอย่างในด้านของความเชื่อในการติดตามพระเจ้านะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ พระเยซูก็อ้างไปถึงบรรพบุรุษของ คนอิสราเอลนะคะ และพระเยซูก็ได้พูดถึง ได้สำแดงถึงตัวของเขาได้พูดถึงตัวเองว่าเพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอดนะคะบุตรมนุษย์ในตรงนี้หมายถึงพระเยซูนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระเยซู ให้โอกาส ซาเคียสนะคะซึ่งคน ชุมชนหรืออ่าคนหลายๆคนที่ไม่ให้ โอกาสซาเคียสนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่พระเยซูมอบให้กับเรานะคะดังนั้น เรา ที่วันนี้จากบทเรียนของซาเคียสก็คืออย่างที่หนึ่งนะคะให้เราที่จะมี หัวใจที่แสวงหาเหมือน ซาเคียสนะคะเหมือนซาเคียสที่อยากจะรู้อยากจะ รู้จักพระเยซูอยากจะเห็นพระเยซูนะคะเมื่อเขาได้เห็นแล้วเขาก็กลับใจใหม่ เขาก็กลับใจจากสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นอาชีพของเขาเขาก็กลับใจใหม่โดยการที่ยอมคืนให้กับ คนที่เขาเคยโกงมาหรือ ช่วยเหลือคนที่ยากจนด้วยครึ่งหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นการตอบสนองของซาเคียสที่ ได้ตอบสนองกับพระเจ้านะคะ ดังนั้นในชีวิตของเรานะคะเมื่อเราแสวงหา เราก็จะพบพระองค์นะคะ เราแสวงหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถ่อมใจและถูกต้อง เราพบพระเจ้าแน่นอนนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำช่วยที่เราเองมีหัวใจที่แสวงหาพระองค์นะคะ คนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เพราะว่า พระเจ้ามองลงมาจากฟ้าสวรรค์มอง ลงมาว่าใครเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเรา เราทุกคนล้วนได้รับโอกาสจากพระเจ้านะคะดังนั้นเราก็ เรียนรู้ที่จะให้โอกาส ที่เราได้รับเหมือนได้รับกับพระเจ้า ที่พระเจ้าให้มอบให้กับเราแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะมอบ โอกาสนี้ให้กับผู้อื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น คนกลุ่ม ที่อยู่ใกล้ๆซาเคียสคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาไม่ให้โอกาส ซาเคียส นะคะ แต่พระเยซูให้โอกาสพระเยซูมาเพื่อคนกลุ่มนี้นั่นแหละพระเยซูมาเพื่อที่จะแสวงหา และก็พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอและผู้ที่ หลงไปจากทางของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเราถ้าหากวันนี้เพื่อนของเราในคริสตจักร ไม่มาเราก็ ให้กำลังใจเขานะคะเมื่อเขามาไม่ต้องไปซ้ำเติมเหมือนคนกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่มอง ซาเคียสไม่ดีนะคะแต่ให้เรามีมุมมองเหมือนพระเยซูก็คือให้โอกาส ผู้อื่น และที่สำคัญเลยนะคะใน ชีวิตของเราแต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เรา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ว่าของใครหนักกว่าหรือน้อยกว่านะคะ แต่ละคนเจอเนี่ย หนักเบาไม่เท่ากันนะคะและพระคำของพระเจ้าในโครินธ์บอกว่า สิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ย เราสามารถ เรามีกำลังที่จะสามารถอดทนได้นะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเราจะไม่เปรียบเทียบเราจะไม่ พูดให้คนอื่นเสียใจ ถ้าเรารู้ว่า คนในกลุ่มของเราหรือเพื่อนของเรากำลังเจอปัญหานะคะให้เราที่จะเรียนรู้ที่ให้โอกาสเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ดีเหมือนซาเคียสพอได้เชื่อพระเจ้าแล้วเขากำลังต่อสู้อยู่ เราให้กำลังใจเขาให้โอกาสเขาด้วยความรักของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าที่จะอวยพรช่วยเรานะคะวันนี้พระเจ้าหนุนใจเราอย่างที่หนึ่งเลยก็คือให้เรามีใจที่แสวงหาพระเจ้าเพื่อที่เราเองก็จะได้รู้ว่า พระเจ้าเนี่ย มีน้ำพระทัยในชีวิตของเราอย่างไรพระเจ้าให้เราทำสิ่งไหนในแต่ละวันในชีวิตประจำวันนะคะนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างที่สองให้เราที่จะให้โอกาสซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าที่จะ นำเราที่เราจะมีกำลังที่มาจากพระองค์ที่ เรามีหัวใจที่แสวงหาพระองค์อย่างนี้นะคะ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้านี้ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าผ่านเรื่องราวของซาเคียสที่ทำให้เราได้เห็นเขามีข้อดี ก็คือเขาอยากจะ เห็นเขาอยากจะรู้จักพระเยซูเมื่อเขาได้รู้จักพระเยซูแล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป เราจะเห็นถึงสิ่งใหม่ในชีวิตของซาเคียสเขาทำ ในสิ่งที่ ถูกต้องอะไรที่เขาเคยทำไม่ดีเคยโกงใครมาเขายินดีที่จะคืนให้ เขายินดีที่จะช่วยคนยากจนด้วยขอพระเจ้าที่จะทรงนำในชีวิตของเราที่เราเองก็ มีชีวิตยิ่งเชื่อพระเจ้านานที่เราเองก็จะ มีความเชื่อที่เพิ่มขึ้นและที่เราเองก็ มีชีวิตที่ เดินในทางของพระองค์ที่เราเองก็จะติดตามพระเจ้าแสวงหาพระองค์และให้โอกาส ผู้อื่นและก็ให้โอกาสตัวเอง ในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำช่วยเรา ด้วยกำลังของเราเราไม่สามารถทำได้ เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะช่วยผู้ที่อ่อนแอช่วยคนบาปให้ได้รับความรอดที่ทางของพระเจ้าเมตตาช่วยข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ที่จะมาถึง ครอบครัวที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า ทั้งหมด ขอให้พระคำในเช้านี้ ที่เป็นคำอธิษฐานของเราที่เราจะอธิษฐานเผื่อคนในครอบครัวของเราและญาติพี่น้องของเราต่อไป อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในตลอดทั้งวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ